สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะคะ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหายางรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ก็ทางนี้เลยนะคะ ตัวนี้ สิบสามจุดหก ขีดยี่สิบหก ค่ะ เข้ามาใหม่รหัสสินค้า หนึ่งสี่ศูนย์ สนใจตัวนี้แจ้งรหัสตัวนี้มาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ จะได้ไม่ผิดคู่ผิดเส้นเนาะ ตัวนี้รหัส หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลย ตัวนี้ สิบสามจุดหก ขีดยี่สิบหก นะคะ ยี่ห้อฮังเอนะ เป็นยางรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้นะคะ ไม่ใช่ยางรอดอกนะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสองนะคะ ก็สภาพพร้อมใช้งานเนาะ สภาพตามนี้เลยนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยี่ห้อฮังเอนะคะ สิบสามจุดหก ขีดยี่สิบหก ค่ะ ใส่ล้อยางหลังรถไถ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้าใส่ได้หมดเลยนะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้าขอบ ยี่สิบหก นะคะ เส้นนี้ไม่มีปัญหานะคะ เส้นนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเขามีตำหนิอยู่หนึ่งจุดอีกหนึ่งเส้นนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีเนาะ เส้นด้านซ้ายไม่ได้มีปัญหานะคะ ตัวที่มีปัญหาคือเส้นนี้นะคะ เขาจะมีตำหนิหนึ่งจุดเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ไม่ได้ซีเรียสก็ไปใช้งานได้เลย ก็คือตำหนิตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทะลุนะคะ ก็คือมันเห็นผ้าใบแบบนี้เนาะ พี่ๆท่านใดที่ อยากได้นะคะ ตัวนี้น้ำตาลให้ไปเลย ขอคนไม่ดราม่านะคะ ก็คือสนใจรับได้นะคะ ตัวนี้เอาไปเลยคู่ละ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ ห้าพันสองร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ จ่ายจบที่ ห้าพันสองร้อย บาทได้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องออกมารับนะคะ ไม่ได้ออกมารับที่ขนส่งหรือว่ายังไงนะคะ ก็คือส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย จ่ายมากับพนักงานขนส่งได้เลยนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ จะมารับเองหน้าร้านได้ทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะ มารับเองหน้าร้านทางร้านเราลดได้นะคะ แต่ว่าก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนเนาะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจอง พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลา สำหรับตัวนี้รหัส หนึ่งสี่ศูนย์ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ